การศึกษาเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญยิ่งของมนุษย์ คนเราเมื่อเกิดมาก็ได้รับการสั่งสอนจากบิดามารดา อันเป็นความรู้เบื้องต้น เมื่อเจริญเติบใหญ่ขึ้น ก็เป็นหน้าที่ของครูและอาจารย์ สั่งสอนให้ได้รับวิชาความรู้สูง และอบรมจิตใจให้พร้อมด้วยคุณธรรม เพื่อจะได้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติสืบไป พระบรมราโชวาท ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร แก่บัณฑิตวิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร 13 ธันวาคม 2505 โรงเรียนวัดทุ่งควายพัฒนศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการสุริยาโนนเสนา พร้อมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน ผลการดำเนินงานและความภาคภูมิใจ ด้านสถานศึกษา รางวัลสถานศึกษาพระราชทานประถมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา 2558 รางวัลเสมาปปสระดับดีเด่น โครงการสถานศึกษาป้องกันยาเสพติดดีเด่น ประจำปี 2556 รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2556 รางวัลสถานศึกษาต้นแบบลูกเสือ ของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2558 รางวัลสถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2558 รางวัลสถานศึกษาต้นแบบสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา 2558 รางวัลสถานศึกษาจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2558 ด้านผู้บริหาร รับพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่ 1 ปี 2554 ปี 2555 ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้บริหาร ผู้ตรวจการลูกเสือสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ปี 2558 รางวัลเสมาปปสระดับดีเด่น ปี 2556 ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ปีพ.ศ. 2556 นายประสิทธิ์ช่วยพิทักษ์ได้รับรางวัลครูสอนดี นายธรรมรัตน์ศรีชัย ได้รับรางวัล100,000ครูดี นางสุพรศักดิ์เศรษฐ์ได้รับรางวัล100,000ครูดี นายโชคดีชัยรัตน์ได้รับรางวัล100,000ครูดี นางนิรมนโนนเสนา ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้สอน ปีพ.ศ. 2557 นายประสิทธิ์ช่วยพิทักษ์ได้รับรางวัล100,000ครูดี นายสมบูรณ์ชนะคตได้รับรางวัล100,000ครูดี นายไมตรีหอมเกตได้รับรางวัล100,000ครูดี นางประนอมบุญสิทธิ์ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้สอน ปีพ.ศ. 2558 นายประสิทธิ์ช่วยพิทักษ์ รางวัลเสมาปปส นายสมบูรณ์ชนะคต ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้สอน นางนิรมนโนนเสนา ได้รับรางวัล100,000ครูดี นางวรรณาเรียบวงศ์ได้รับรางวัล100,000ครูดี นางลดาวันบุญชนะ ได้รับรางวัล100,000ครูดี ด้านผู้เรียน ผลการทดสอบการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติ NT ของนักเรียนชั้นป.3 ปีพ.ศ. 2556 ปีพ.ศ. 2557 และปีพ.ศ. 2558 สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ของนักเรียนชั้นป.6 ที่สูงกว่าระดับประเทศ ปีพ.ศ. 2556 เด็กหญิงอนุธิดาสีแดด และเด็กหญิงกรีชดานพสถิต ปีพ.ศ. 2557 เด็กหญิงกัญญพัฒน์มีบัว ปีพ.ศ. 2558 เด็กหญิงพิมพ์ชนกเกตแก้ว เด็กชายปิยพงษ์รัตนบุรี เด็กชายพันธวัฒน์วิจิตรพันธ์ ปีพ.ศ. 2556 ผลการแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคใต้ ครั้งที่ 63 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาณจังหวัดพัทลุง เหรียญทองการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชาย ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ผลการแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนเปิดโลกทัศน์ทางการศึกษาครั้งที่ 9 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 เหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชาย ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 เหรียญทอง การแข่งขันการแสดงวิทยาศาสตร์ไซโชว์ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 เหรียญทองแดง โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 เหรียญทอง การแข่งขันประดิษฐ์กระทงดอกไม้ธูปเทียนแพระดับชั้นม.1 ถึงม.3 เหรียญทอง การสร้างการ์ตูนแอนิเมชันระดับชั้นม.1 ถึงม.3 เหรียญเงิน การวาดภาพด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 เหรียญทองแดง การใช้โปรแกรมนำเสนอ ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 เหรียญทอง การแข่งขันกิจกรรมสภานักเรียนระดับชั้นม.1 ถึงม.3 เหรียญเงิน การแข่งขันการจัดการค่ายพักแรม ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ปี 2557 ผลการแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน เปิดโลกทัศน์ทางการศึกษาครั้งที่ 10 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 เหรียญทอง การแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 เหรียญเงิน การแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 เหรียญทอง การประกวดเล่านิทานคุณธรรมม.1 ถึงม.3 เหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันประดิษฐ์กระทงดอกไม้ธูปเทียนแพระดับชั้นม.1 ถึงม.3 เหรียญทอง การแข่งขันกิจกรรมสภานักเรียน ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 เหรียญทอง การแข่งขันกิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาระดับชั้นม.1 ถึงม.3 เหรียญทอง การแข่งขันการจัดการค่ายพักแรม ระดับชั้นม.1 ถึงม 3 เหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันการใช้เข็มทิศและการคาดคะเน ระดับชั้นป .4 ถึงป .6 เหรียญเงิน การวาดภาพด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้นป .1 ถึงป .3 เหรียญเงิน การใช้โปรแกรมนำเสนอ ระดับชั้นป .4 ถึงป .6 เหรียญเงิน การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง ระดับชั้นป .1 ถึงป .6 เหรียญทองแดง การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง ระดับชั้นม .1 ถึงม .3 เหรียญทองแดง การแข่งขันการประกวดวาดภาพระบายสี ระดับชั้นป .4 ถึงป .6 ปี 2558 ผลการแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนเปิดโลกทัศน์ทางการศึกษาครั้งที่ 11 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 เหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ระดับชั้นป .1 ถึงป .3 เหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันการผูกเงื่อน เดินทรงตัวและโยนบอลป .1 ถึงป .3 เหรียญทอง การแข่งขันการจัดการค่ายพักแรม ระดับชั้นม .1 ถึงม .3 เหรียญทองแดง การแข่งขันการใช้เข็มทิศและการคาดคะเน ระดับชั้นป .4 ถึงป .6 เหรียญทอง การวาดภาพด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้นป .1 ถึงป .3 เหรียญเงิน การใช้โปรแกรมนำเสนอ ระดับชั้นป .4 ถึงป .6 เหรียญทอง การแข่งขันแปรรูปอาหาร ระดับชั้นป .4 ถึงป .6 เหรียญเงิน การแข่งขันทำอาหาร น้ำพริก ผักสด เครื่องเคียง ระดับชั้นป .4 ถึงป .6 เหรียญทองแดง การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง ระดับชั้นป .1 ถึงป .6 เหรียญเงิน การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง ระดับชั้นม .1 ถึงม .3 เหรียญทองแดงรองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันขับร้องเพลงสากลประเภทชาย ระดับชั้นม .1 ถึงม .3 ผลจากการเป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันกีฬานักเรียน นักศึกษา และประชาชน จังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ 57 ประจำปี 2557 ได้เหรียญทองแดง 1 เหรียญ ผลจากการเป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันกีฬาเยาวชน และประชาชน อำเภอทุ่งสง ทุ่งสงเกม ประจำปี 2556 เหรียญทอง 5 เหรียญ เหรียญเงิน 4 เหรียญ เหรียญทองแดง 3 เหรียญ ประจำปี 2557 เหรียญทอง 5 เหรียญ เหรียญเงิน 2 เหรียญ เหรียญทองแดง 2 เหรียญ ประจำปี 2558 เหรียญทอง 7 เหรียญ เหรียญเงิน 1 เหรียญ ผลจากการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การบริหารงานอย่างมีระบบ บัดนี้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า โรงเรียนวัดทุ่งควายพัฒนศึกษา มีความพร้อม และมีคุณภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตามศักยภาพและสังคมได้อย่างแท้จริง